หน่วยที่ 3.4 การเพิ่มหรือลดพื้นที่การเลือก ภายหลังจากการเลือกพื้นที่เพื่อกำหนดขอบเขตของการทำงานไปแล้ว และต้องการเพิ่มพื้นที่การเลือกหรือลดความสามารถทำได้ดังนี้ การเพิ่มพื้นที่การเลือก 1. คลิกเมนูไฟล์ จากนั้นไปที่ Open เพื่อเปิดภาพที่ต้องการขึ้นมา 2. คลิกปุ่ม Rectangular ค้างไว้ แล้วเลื่อนเมาส์มาเลือก Elliptical Marquee Tool 3. กดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้ว drag เมาส์เลือกพื้นที่ของภาพ 4. คลิกปุ่ม Add to Selection สังเกตจะปรากฏเครื่องหมายบวกเล็กๆ เกิดขึ้นบริเวณเมาส์ 5. Drag เมาส์เลือกพื้นที่เป็นรูปวงกลมในส่วนที่ต้องการเลือกเพิ่มเติม จากนั้นสังเกตผลลัพธ์ที่ได้ การลดพื้นที่การเลือก 1. คลิกปุ่ม Subtract from Selection ที่ Tool Option Bar 2. Drag เมาส์ให้ครอบคลุมพื้นที่ที่ต้องการลดขอบเขตการเลือก หรือส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไป